รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัยเดอะมอลล์กรุ๊ปผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าจุฬาเฮิร์บเครื่องปรับอากาศแคเรียลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นภัยคุกคามต่อโลกเสรี รัสเซียและจีนแดงเป็นชาติผู้นำแห่งลัทธิ ในราวปีพ.ศ. 2489 ประเทศแถบอินโดจีนได้ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำ ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
ฉันนับได้5ตัว ทำไมวันนี้มันมี6ตัว
แล้วไอ้แต่มันหายดีหรือยังครับหลวงพ่อ
นั่นหายดีแล้วล่ะแก้ว ดูมันอยู่หลายวันแล้ว ข้าก็ไม่รู้ว่าควายเอง เลยไม่ได้ให้ใครไปบอก
น้ำจากพี่แกว่น เออ พี่ทำว่าวให้เจ้าแก้วเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ ให้ฉันเก็บกวาดเลยไหม
เดี๋ยวก่อนจะสร้อย เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าจะเจียโครงว่าวให้มันบางลงอีกสักนิดน่ะ
อืม
มันลอยขึ้นฟ้าแล้วมันดูกระเท่เร่พิกล สงสัยโครงมันจะหนักไป สร้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่ทำเสร็จเนี่ย พี่จะเก็บกวาดเอง สัญญากับเจ้าแก้วมันไว้ ว่าจะทำว่าวให้มันเล่น ทำทั้งที พี่อยากจะทำให้มันดี ไม่อยากรีบร้อนน่ะ
จ้า ฉันก็เพียงแต่ถามดู ไม่ได้มาเร่ง ดีเสียอีก แบบเนี้ยเจ้าแก้วคงมีความสุข ได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อมันมากๆ
ไอ้แก้ว ไอ้แก้วเอ้ย มานี่มาลูก ไหนมา เดี๋ยวพ่อจะทำให้ว่าวเนี่ยมันติดลมได้สูงขึ้น เอ็งรอพ่อเดี๋ยว
พ่อจ๊ะพ่อจ๊ะพ่อทำให้มันบินสูงถึงเมฆได้หรือเปล่า
ไอ้ที่เอ็งซื้อมาเนี่ย มันบินไม่สูงหรอก เดี๋ยวพ่อจะทำให้เอ็งใหม่ แล้วเอ็งว่ามันทำได้ไหมเล่า แค่มันลอยขึ้นไปสูงเลยยอดไม้เนี่ย มันก็ดีโขแล้วนะไอ้แก้ว
หนูอยากให้มันบินถึงเมฆจัง
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคนเราเนี่ยเขาก็เดินทางไปถึงเมฆกันได้แล้ว
จริงเหรอจ๊ะพ่อ
จริงสิ เอ็งรู้จักเครื่องบินไหมเล่า เครื่องบินเนี่ยนะหน้าตามันก็เหมือนนก แต่มันเป็นนกเหล็ก ที่ตัวใหญ่สักหน่อย คนเราเขาก็ขี่เครื่องนี้แหละขึ้นไปบนฟ้า
แล้วเขาขี่ขึ้นไปบนนั้นทำไมเหรอจ๊ะพ่อ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะ พวกทหารเนี่ย เขาก็ขี่ขึ้นไปทิ้งระเบิดกันตูมตูม หรือว่าบางทีเนี่ยนะไอ้พวกคนใหญ่คนโต เขาก็ใช้ข้ามทะเลเพราะว่ามันเร็วกว่าเรือเป็นไหนๆ
ข้ามทะเลเหรอ หนูไม่เคยได้เห็นทะเลเลยสักที แต่เคยได้ยินครูเล่าว่า ถ้าข้ามทะเลไป จะเจอกับคนที่มีผมสีแดง ตาสีเขียว ฟังแล้วท่าทางพิลึก หนูอยากเจอคนพวกนั้นจัง จะได้เอาไปอวดในงานวัดสักคน คงได้สตังค์หลายบาทนะจ๊ะพ่อ
ไอ้แก้วเอ้ย คนพวกนั้นที่เองว่าเนี่ยนะ เขาเรียกว่าฝรั่ง ฝรั่งนะเจ้าแก้ว ไม่ใช่นางเงือกหรือว่ากระสือ ที่เองจะไปเก็บค่าตัวตามงานวัด แล้วถ้าเองข้ามน้ำข้ามทะเลไปเนี่ยหน้าตาคนพวกนั้นเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้หัวดำอย่างเรานี่แหละไปอยู่บ้านเมืองเขาก็จะกลายเป็นตัวประหลาดไป
จริงเหรอจ๊ะพ่อ แปลกจัง แล้วที่บ้านเขาเป็นยังไง มีควายมีไรนาเหมือนที่ไผ่แดงไหมจ๊ะพ่อ
ไอ้บ้านเขา มีอะไรที่เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกนะ มันสำคัญตรงที่ว่า บ้านเขามีอะไรแล้วบ้านเราไม่มีต่างหาก เองอยากรู้ไหมว่าพ่อกำลังพูดถึงอะไร เสรีภาพยังไงล่ะ เสรีภาพ ครูเองเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหรือเปล่า ก็แน่ล่ะ ครูเองเขาคงไม่สอนเรื่องนี้ให้เองรู้แน่นอน คนพวกนั้นเนี่ยนะเขากลัวว่าเราจะรู้มาก เสรีภาพเนี่ยนะ มันจะนำมาซึ่งความเจริญ ที่ใดมีเสรีภาพ ที่นั่นก็จะมีแต่ความเท่าเทียม ไม่มีความเหลื่อมล้ำ ไม่มีคนรวย ไม่มีคนจน แล้วเมื่อกี้เนี่ยเองถามพ่อว่า ถ้าข้ามไปบ้านเมืองเขาเนี่ยบ้านเมืองเขาจะเป็นอย่างไร เองรู้จักประเทศรัสเซียไหมเล่า พ่อจะบอกเองให้รู้ รัสเซียเนี่ยนะ เป็นดินแดนแห่งเสรีภาพอันแท้จริง บ้านเมืองเขาเนี่ย น่าอยู่กว่าเราเป็นหลายๆเท่าเชียวละ
พ่อเคยไปแล้วเหรอจ๊ะ
ก็ไม่เคยไปหรอก
อ้าว
เอานะเอาเป็นว่าพ่อรู้แล้วกัน ว่ารัสเซียมันเป็นยังไง เองเนี่ยมันยังเด็กยังเล็กนัก ไม่รู้เรื่องรู้ราว รอให้เองโตกว่านี้สัก5 ปี 10 ปี พ่อค่อยกลับมาเล่าให้เองฟังมันก็ยังไม่สายเกินไป มา เรามาทำว่าวตัวใหม่กันดีกว่า นี่เองดูนะ เองจะได้ทำได้เมื่อเองโต
ตรง
เองต้องเอามือรองแบบนี้แล้วก็ลูดมีดไป อย่าให้โครงมันหนานัก เข้าใจไหม ว่าถ้าโครงมันหนามันหนักเนี่ยมันก็ลอยได้ต่ำ มันก็ไม่ไปแตะก้อนเมฆ
ต้องทำให้มันกลมๆ
ใช่สินี่ จริงๆนะสมภาร บางเวลาเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าโลกของเรามันแคบลงทุกที อย่างเมื่อตอนที่ฉันเป็นเด็กๆเนี่ย ฉันก็นึกว่าโลกของเรามีแต่ไผ่แดง แต่พอฉันได้ไปเรียนกรุงเทพ ฉันก็เห็นโลกของเราเนี่ยกว้างออกไปอีก ที่กรุงเทพเนี่ย ทำให้ฉันได้รู้จักประเทศรัสเซีย ประเทศจีน แล้วก็ประเทศอื่นๆเมื่อก่อนเนี่ยฉันก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย ไอ้ประเทศที่ฉันเอ่ยขึ้นมาทั้งสองประเทศ มันกลับใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที ฉันแลเห็นแล้วนะ ว่าสองประเทศนั้นเนี่ย มีทุกอย่าง ที่เสรีชนและสันติชนพึงปรารถนา ในรัสเซีย แล้วก็ในจีนแดงเท่านั้น ที่คนงาน ได้รับความยกย่อง แรงงานได้รับเกียรติแทนความเหยียดหยาม เกียรติยศเกียรติภูมิ ต่างมีขึ้นที่นั่น ตัดสินกันด้วยแรงงาน ไม่ใช่ด้วยที่ชาติกำเนิด ไม่ยึดเอาอำนาจ และอิทธิพลมาเป็นใหญ่ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ฐานะความร่ำรวยและความมั่งมีต่างๆไม่ได้มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง กับฐานะและความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคมเลย ฉันอยากให้เมืองไทยเป็นอย่างนั้นบ้างนะสมภาร แต่ว่าชาตินี้ ก็คงจะไม่เห็น เพราะมันยังห่างไกลนัก สมภารฟังฉันเนี่ย เบื่อบ้างไหม
เบื่อจังแกว่น เบื่อจะขาดใจเสียให้ได้ แต่แกว่นพูดไปเถอะ ฉันทนฟังได้ เพราะถ้าแกว่นไปพูดอย่างนี้กับคนอื่น เป็นถูกโปลิสจับแน่ๆ พูดกับฉันดีกว่าปลอดภัยดี เอาละ เป็นอันว่า เมืองไทยของเรานี้ไม่ดี ไม่น่าอยู่เสียแล้ว สู้เมืองจีนเมืองรัสเซียไม่ได้
ที่เมืองไทยเราเนี่ย มีดีทุกอย่าง แต่ความดีของเมืองไทยเราเนี่ย มันกำลังจะหมดลงไปทุกวัน ก็ด้วยอิทธิพลของไอ้พวกตะวันตก ที่เต็มไปด้วยกามารมณ์อันร้อนแรง วิวัฒนาการของไอ้พวกนายทุน ที่ทำให้เกิดการขูดรีด แล้วก็การทำนาบนหลังคน อำนาจเงิน ของไอ้พวกนักค้าสงคราม ที่มันผลักดันให้เศรษฐกิจของโลก ได้ไปสู่หายนะ
แกวนพูดรากับบทความหนังสือพิมพ์ ฉันฟังไม่ออกหรอก แต่ฉันยังไม่ค่อยเชื่อว่า บ้านอื่นเมืองอื่นมันจะดีกว่าเมืองไทยไปได้อย่างไรหนักหนา แต่แป้ที่แกขายใบชาแกเล่าให้ฟังว่าที่เมืองจีนน่ะอดจะแย่ไป แกถึงมาหากินในเมืองไทยนี่ ส่วนในเมืองรัสเซียอะไรนั่นฉันยังไม่เคยพบที่ใครที่เคยไป รู้แต่ว่าเป็นเมืองฝรั่ง รู้เท่านั้น ฉันก็หนาวเสียแล้ว
สมภาร ที่เมืองจีนนั้นเนี่ย มันไม่มีความอดอยากแล้ว ส่วนที่รัสเซียน่ะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะหนาวตามธรรมชาติ แต่มันก็อบอุ่นไปด้วยพาราดอนภาพ
ก็ตามใจแกว่น ฉันไม่รู้จะเอาอะไรไปเถียงสู้กับแกว่นได้ เพราะฉันไม่เคยเห็น
สมภารก็อย่าหาว่าฉันเนี่ย ละเมอเพ้อฝันไปหน่อยเลยนะ แต่ถ้าวันหนึ่ง ฉันมีโอกาสที่จะได้ไปเห็นด้วยตัวของฉันเอง ได้ไปสู่แสงสว่างแห่งประชาธิปไตยแผนใหม่ ได้ไปสู่อ้อมแขนอันอบอุ่น ของเพื่อนคนงานที่มีเกียรติในประเทศนั้น แล้วบางที ฉันก็ได้รับความรู้ จากทัศนะอันกว้างขวาง เพื่อที่จะกลับมาดำเนินงานตามอุดมการณ์ของฉันต่อไป
อย่าไปนึกให้มันมากไปนักเลยแกวน คนอย่างเราใครเขาจะส่งไปเที่ยวเมืองนอก ฉันเห็นแต่เขาส่งผู้แทน
สมภารก็อย่าประมาทไป ที่ไหนมีเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่นั่นย่อมมีความสำเร็จ ไม่แน่นะสมภาร ใครจะไปรู้ บางทีเนี่ย ฉันอาจจะได้ไปจริงๆก็ได้
ฉันถามจริงๆเถอะแกวน ถ้าหากว่าแกวนมีโอกาสจะได้ไปเมืองจีนและรัสเซีย แกวนจะไปจากเมืองไทยจริงหรือ แกวนจะทิ้งบ้านทิ้งไผ่แดง ทิ้งลูกทิ้งเมียได้ลงคอเทียวหรือ
ฉันตัดสินใจมานานแล้วสมภาร ในชีวิตฉันเนี่ยนะ ฉันจะไม่ยอม ให้ข้อผูกพันใดๆมาเป็นอุปสรรคต่ออุดมการณ์ของฉันได้ ถ้าโอกาสนั้นเนี่ยมันมาถึงจริงๆฉันยินดี ที่จะเสียสละทุกอย่าง เพื่อที่จะฉวยโอกาสนั้นไว้
ชอบกล เนน วันพรุ่งฉันจะเข้ากรุงเทพไปหาซื้อหนังสือเทศแต่เช้า เนนก็อย่ามัวแต่ไปวิ่งเล่นที่ไหนไกลล่ะ เพื่อหลวงตาหลุมเรียกหาจะได้มีใครอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือ
ครับ
ครับ
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ กาแฟมารองดี
พี่แกว่น มีจดหมายถึงพี่นี่จ้ะ
ด้วยเหตุนี้สันติชนในประเทศจึงต้องเร่งระมัดระวังตัวเพราะเราถูกตำรวจสอดส่องทุกอิริยาบถ
พี่แกว่นเป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ?